เคยไหมที่ต้องเสียเวลาและค่าใช้จ่ายในการส่งเครื่องมือไปสอบเทียบ หรือต้องหยุดกระบวนการผลิตเพื่อรอการบริการ ปัญหาเหล่านี้จะหมดไป เรามีบริการสอบเทียบและซ่อมบำรุงเครื่องมือวัดที่ครอบคลุมหลากหลายชนิด ด้วยรถแลบเคลื่อนที่ที่ได้มาตรฐาน ISO 17025 ไม่ว่าจะเป็นเครื่องมือวัดอนุภาคในอากาศ เครื่องวัดอนุภาคในของเหลว เครื่องสุ่มอากาศสำหรับเพาะเชื้อ เครื่องวัดความดันอากาศ เครื่องวัดอุณหภูมิและความชื้น หรือแม้กระทั่งไดลูเตอร์
ไม่ว่าจะอยู่ที่ไหน เราก็ไปถึง ด้วยรถ Mobile Lab ที่พร้อมบริการถึงหน้างาน สะดวก รวดเร็ว ลดเวลาหยุดผลิต และมั่นใจได้เลยว่า เราใช้เครื่องมือที่มีมาตรฐานในการให้บริการคุณ
ความปลอดภัยไม่ใช่แค่ตัวเลือก แต่คือมาตรฐาน เพราะเบื้องหลังการผลิตที่ปลอดภัย คือข้อมูลที่แม่นยำและเชื่อถือได้ ด้วยรถแลบเคลื่อนที่ของเรา คุณจะได้รับความสะดวกสบาย ประหยัดเวลา เราไปได้ทุกที่เพื่อให้บริการคุณ
ติดต่อเราวันนี้เพื่อรับคำปรึกษาฟรี ไม่มีค่าใช้จ่าย ให้เราได้เป็นส่วนหนึ่งในการบริการคุณนะคะ